ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวาย สามารถต่ออายุของตนให้ยืนนานขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ ความวิตกกังวลไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น กลับทำให้สถานการณ์แย่ลง หากคุณกำลังเผชิญกับความวิตกกังวลอยู่ และคุณทำทุกอย่างดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ตามกำลังกายจิตใจและสติปัญญา นั่นก็เพียงพอแล้ว นอกจากนั้นมันเกินกว่าการควบคุมของเรา พระเจ้าทรงรักคุณ พระองค์ปรารถนาให้คุณวางความวิตกกังวลนั้นลง จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่าน พระเจ้าที่รัก พระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ทรงกระทำไม่ได้ ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องที่กำลังพบกับความวิตกกังวลในชีวิต สิ่งที่พวกเขาเจอนั้นเกินกำลังของเขา เขาไม่รู้จะแก้ไขสถานการณ์ชีวิตนั้นได้อย่างไร ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของพวกเขา ขอทรงเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี ขอพระเจ้าเปิดทาง แม้ทุกอย่างจะดูมืดมน ขอทรงโปรดนำความวิตกกังวลออกไป และแทนที่ด้วยสันติสุข ความสงบสุขภายในจิตใจ ขอทรงปลอบประโลมและชูใจของเขาขึ้น ให้เขาหายจากความกลัว ความกังวลใดๆ และหันหน้ามาพึ่งพาและไว้วางใจพระองค์ พระเจ้าที่รัก ขอทรงโปรดให้พวกเขาได้เห็นการช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ ได้เห็นถึงการอัศจรรย์ว่าพระเจ้าทรงฤทธานุภาพ และให้เขาเห็นว่าพระเจ้ารักเขา ขอให้สถานการณ์ที่เขาได้พบเจอนี้ กลายเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ มาสู่ชีวิตและครอบครัวของเขา อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอธิษฐานเผื่อในเรื่องใดเป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง